เอา มาเมืองอีกหลังครับ เป็นจังได มีให้บ่นี่ โอ้ สลิดล้วนๆครับสลิดล้วนๆ โอ้สปาสลิดล้วนๆเลยครับ สลิดบางบ่อ มาเนี่ยครับ ของแท้ครับของแท้ น้ำทางนี่ไหลทั่วนี่ไหม โอ้ลงหายไปแล้วนะ โอ้ พุ่งออกเนี่ย โอ้ ขอตัวใส่ดีๆก่อนครับ เยี่ย